สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Butterfly นะคะ วันนี้ก็จะพาไปดู vlog หนึ่งวันในโรงเรียนว่าพวกเราทำอะไรกันบ้างไปเจอกันที่โรงเรียนเลยค่ะ
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
ตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะ คนก็เริ่มเยอะแล้วนะเราก็จะไปเข้าแถวกันค่ะ ไป
ไปเราก็จะไปเรียนวิชา
ภาษาอังกฤษนะคะทุกคน
ภาษาอังกฤษกันนะคะ เมื่อกี้เรียนภาษาจีนมาแล้ว ลุยต่อ
ค่ะตอนนี้เราเรียนอังกฤษเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ ตอนนี้กำลังจะไปเรียนประวัติศาสตร์นะครับ
เรียนอยู่เต็ม
ใช่ ไปเรียนสังคมแก้ใหม่นะครับ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องเรียนแล้วนะครับ รอเพื่อนๆเข้ามาในห้องอยู่ ตอนนี้ยังไม่มีใคร
ครับ ยังไม่มีใครมาสั่น ครูยังไม่เข้าเลย
คุณครู ใช่ คุณครูก็ยังไม่เข้ามาเลย รอวนไปครับ เพื่อนๆกำลังเข้ามานะครับ ทุกคน
กำลังจะไปเรียนที่อาคารห้ากันนะคะทุกคน เราจะไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
อย่าลืมเข้าไปดูช่องแค่อยากเที่ยวสตอรี่นะครับ
ครับ ตอนนี้พวกเราก็เลิกแล้วนะครับ ตอนเที่ยงจะไปกินข้าวแล้ว
กำลังจะไปกินข้าวนะคะ
เราจะไปกินข้าวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
ไม่รู้ว่าจะออกโรงเรียน
มันจะกินข้าวกับอะไร
ไม่รู้ค่ะ
จะกินกับอะไรเราต้องไปดูกันนะครับ
ต้นปาล์มมันมาแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะกินข้าว กินกับอะไรคะ เอาเครื่องมือแทน
เอาผัดกะเพราค่ะ
กินกับเพื่อน
นะคะ เพื่อนเข้าสหกรณ์นะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปสนามวอลเลย์บอลนะคะทุกคน งามมาสัน เรียน
มันเป็นจะสั่งแท้น้องน้อง
ภาพที่ห้ากันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ละ ไปเลย
เรียนวิชาอะไรคะพี่อ้อน
เรียนเอ่อพี่บาสค่ะเออไม่ เรียนครูบาสค่ะ
วันนี้เราก็มาประชุมคณะซีวิกนะคะทุกคน
กูเห็นบักอย่างละ มึงเสร็จกูแท้
คนเยอะมาก สำหรับคลิป vlog หนึ่งวันในโรงเรียนก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย